นี่นะคะ หมู่บ้าน คลองตะเกา หลายคืนที่ผ่านมานะคะ ช้างก็เขาก็อยู่แถวนี้นะคะ เขาก็ออกมา กลางคืนเขาก็ออกมากลางถนน นี่นะคะ ระทึกนะคะ เมื่อคืนนึกว่าช้างจะผ่านหมู่บ้านเกาะกระทิงไป แต่ยังไปไม่ได้นะคะ ยังไปไม่ได้นี่ค่ะ เขาก็จะอยู่แถวนี้นะคะ เมื่อวานก็ออกมากินมันชาวบ้านอยู่แถวนี้
เห็นมีลงคอนกรีต
นี่นะคะ นี่นะคะ ที่เป็นแยกตรงขวามือนะคะ ทางเข้าหมู่บ้านแล้วก็เป็นรีสอร์ทของผู้ใหญ่เอกซึ่งช้างก็อยู่ บริเวณนั้นนะคะ เนี่ย เขากระดาษ เขตที่เป็นสวนป่านะคะสวนป่าของตะเกา ช้างป่าหรือ มันไม่ใช่ช้างป่านะคะช้างที่เขาเอามาปล่อยไว้นะคะ มีป่าด้วยแล้วก็ไม่ใช่ป่า วันนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะผลักดันสำเร็จไหม เมื่อคืนบริเวณนี้นะคะที่เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะคะมาจุดไฟ อยู่ข้างๆถนน นะคะ จุดไฟเพื่อที่จะล้อม แล้วก็ผลักดันนะคะ จุดนี้นะคะ จุดที่มี ที่ โล่งๆนะคะมี เขามาจุดไว้แถวนี้นะคะทั้งคืนเลยนะคะก็ไม่สามารถที่จะผลักดันช้างได้นะคะเมื่อคืน วันนี้ก็จะดำเนินการต่อนะคะ ตรงนี้ค่ะที่เขาจุดไฟ เพื่อจะล้อมช้างนะคะผลักดันเข้าสู่ป่ารอยต่อ5จังหวัดต่อไปนะคะ ช้างก็จะอยู่บริเวณนี้นะคะ ซึ่งก็เยอะ พอสมควรนะคะ นี่นะคะ ขอลงคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีข่าวด่วนต่อไปแล้วจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ